เพิ่งได้กินเท่านึงพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบออกแบบจำเอานะ มีผักผักมัน
เอออีเบะ อีเบะบ่มาเฮ็ดนี่นะแซ่บขนาด
อะไรหม้อคือปิ้น
นั่งอยู่ นั่งอยู่บนลงอ่ะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามค่ำๆเนาะมื้อนี้แบบมาแล้วหน้าเหลืองเลยพี่น้อง มื้อนี้นะป้าดาเพิ่นไปเมืองพี่น้องเอ้ยแล้วก็ป้าป้าลุงอยู่สวรรค์พี่น้องเพิ่นฟ้าอันนกมาฮือจักนกพี่เลยพี่น้องเอ้ยบ่พัดเพิ่นกำลังจี้อยู่ค่อยกะ หากะมาแต่หานป้าดาอยู่นี่ หากะมาแต่คนเคิงเพราะว่าป้าเพิ่นหากะมาแต่นะพี่น้อง มาแต่สวรรค์ อืมพัดนกพี่เลยเนี่ยนี่นะพัด
สบายดีพี่น้อง
อืมบ่พัดก็ไปดีอยู่
นกนะ นกปิดปรีอยู่กับนก
อืมนะคะจักนกพี่เลยนกปิดปะริว
นกกระจอกนกหรือลายลายนกนะแบบนกน้อยนะมากินมาให้
อ๋อนะคะ พอดีอันนั้นเนาะพัดเนาะว่าบ่
พอดีลาบพอดี
พอดีลาบพอดีโค
ผักโค
นะคะอือพี่น้องสองสี่ห้าตัวหกตัวทางบ่พัดจีอยู่
เป็นเช้า
อืม
หางมือแบบเราลกขนแล้วนะตัวนี้ท่านได้ลกขน
อืม เพิ่นไปอันนั้นบ่พัดก็หากก็มาแต่ไปหาประดาเนาะพัดเนาะ
อืม
ไปคนเคือง คนเคืองคนของ ห้ามเซ ห้ามเซอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
อืม
อืม
อันเซพอดีกระเทยแม่พอดีกระเทิน
อืม
มันเลยนะ
ปาเต เอ็ดน่าเลิกกินเนี่ยอีเบลนะ
ชักเราเยอะผัก
ผักโคบ่หรือลาบ
เราเยอะโค้งบอก อ้อเนอนน่าจะเป็นอ้อ
อ๋อ อ๋อเสื่อนเบอร์พักเห็นเพิ่นเว้ากับป้าเช้านี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าป้าเว้ามันแซ่บเพิ่นก็อย่าเอามาเฮ็ด ฝากมาหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยฝากมาคือ อีเบะ พี่น้องวันนี้เฮามาพักซีนก่อนซีนนี่กะป้าดาเพิ่นนั่นเพิ่นเอามาต้มข้าวเปะพี่น้องมื้อนี้เฮาต้มข้าวเปะพร้อมได้แล้วก็ เฮ็ดกินนกนะพร้อม ป้าดาเพิ่นซื้อข้าวเปะมาแต่เมืองพี่น้องเอ้ยพอเยอะ พอเยอะกินจะหึงละ ไปเมืองแต่ละเธอป้าดากะซื้อทางนี้ละมากินกับพี่น้องซื้อมาขายพร้อม ข้าวเปะ ชิ้นกันยังอันนั้นอยู่ ชิ้นหมูบ่พัดนี่นะพัด อืมยังแข็งอยู่เลยพัดเอ้ย
แข็งแล้วก็ตอนตอน อยู่ตอนใหญ่เลยตอนน้อย ตอนน้อยมันเริ่มพอดีแล้ว
ดีครับ อืม เพิ่งได้กินเท่านึงพี่น้องเอ้ยต้มข้าวเปะกะ หน้าเหลืองบ่ หน้ากระเลิกมามื้อนี้ ไอ้ขอนก็มากินได้พี่น้องเพราะว่าอัน ส่วนเพิ่นแล้วล่ะ อาบน้ำแล้วพี่เลยแล้วแล้วจังพาเดี๋ยวมากิน ได้หลายเติบเนาะ อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็อันนั้นพี่น้อง <coughs> ขาไก่ขาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเออขาเป็ดเนาะว่าพี่ปลาเพิ่นต้มเสื้อขาเป็ด ตอนใหญ่โพดตัวนี้ยามันบีฟูเดี๋ยวบัดกินพู บาสีสมอ
คือลม
อันเลยหนึ่งสอง
เฮ้ มาจีแล้วทุกคนมานี่
พัดเอ้ยโหแบบนี้นะคือเห็นตอนไปคล้องกระปอม
อืม
<coughs> คือเห็นตอนไปคล้องกระปอมอยู่หน้าอันยืนดิ
ขอแบบ
อืม
ขอแบบสะใจ
<laughs>
นกก็มีแต่
อืม
จะปบมือทุกคนยังความปบมือเลยนึงชำนี้นกชำนี้พอดีกินนะใหญ่มันยาก
ก็จะกินอะไรอ่ะ
จีแล้วพี่น้องมานี่
มาแวะเบิ่งบะพัดเพิ่นอันเอ็ดอันนี้ก่อนแล้วจังไปเฮ็ดอันนั้นต่อเนาะ
ปรุงแล้วพ่อ
ยัง
ปรุงแล้วก็คืนค้างขึ้นพอดีพอจีนกแล้ว
ถ้าเจ้าอันนี้ โอ้ย เกือบ
วอมือวอมือ
สะดุ้งเมื่อนี่
บ่ยืนพี่ดินนะ
ไม่ได้มีในขีด
เฮิรนเท่านั้นพี่มีและขีบมีกะ
<laughs> มันเท่าแล้ว
อืม มันดอกมาละ
มันหลายปี
โอ้ย กับไผ่เท่านั้นจะอยู่พัด
เกินเถอะมือคอระดับเลอ
ของแท้
นางลุง
ปลาซาน
จีวีไลน์พี่น้องจะมันไหม
สี่ตัวห้าตัวหกตัวน้องมาเฮ็ดกิน
เอามาประมาณ
แล้วเอามาเฮอเท่าเลยพัดจักตัว
บางสิบเจ็ดสิบแปดตัว
อืม
นกน้อยทั้งหมดมีแต่นกใหญ่ตัวเดียว อยากรู้ไปจอบพกให้ได้แล้ว
แปดตัว อืมเราไป คู่เช้าคู่แรง
คนมา
เราดูอันนั้นเราดูไปแถวภูบีได้มีคนสู้ไปแบบลาวด้วยค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาแถวนี้อยู่เพิ่นว่า
อืม
แต่อายุเพิ่นหลายแล้วมาไม่ได้มีแต่ไปแถวก็คือเท่านั้นละ อายุเราเท่าเลย เจ็ดสิบปลายแล้วบ่
อืม แต่ก็ยังไปอยู่ได้พี่น้องไปคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ย
เรา
ความมักนะเนาะ
มักหากิน
อืมมักหาอยู่หากิน
แบบนกหนูอะไรนี่ เสือกับแล้วก็จอบพกให้เราตะเกานะเดี๋ยวนี้คือเดียว
อืม เดี๋ยวนี้เราก็ไปคู่เช้าคู่แรงไปตลอด
ไปเสือ ไปเสือกับพี่พันเลยมีแต่จอบพกให้นะ
อืม ไปแล้วก็ได้มาคู่มือเนาะพัดเนาะ
หมานนี่เราได้
ได้ตลอด
เอาอายุมาพี่แหละแต่มันโอ้ทางไปป่ามันก็มีได้สบายไปเลย เป็นลูกแบบลุงมาพัดนะพี่น้องมาพัดเคยอยู่เคยไปอยู่น้ำเหล้า เจ็ดปีแล้วไปเห็นอยู่คุณนะ
ค่อยไปอยู่
เคยไป
สองปีค่อยกะ
ยิง เคยไปยิงนกน้ำเหล้าหลายเธออยู่แบบไปจอบให้ไปนะแบบประพัดแต่ถ้าเก็บเหล้าเนี่ยเป็นคนนั้นนะ มันเธอก็ไปก้านนก แบบกกเลยแบบเคยนอนนะนะ
อืม ไปตลอด แต่เก่าพอได้คูเนาะเราก็เนาะพัดไปนำ
นี่ไปพอดีแบบ
แต่ส่วนหลายก็เราอยู่ไปผู้เดียวละ
มีได้ไก่แล้วเราไปแถวนั้นแถวแคมบ้านนะ
อืม
กกมาให้ผมคือก็แบบยำนี่ยำเคี้ยวข้าวไปคือครับ ครับเลย
อืม
มันครับอันนี้ทุกคนมึง อืม
<laughs> ลูกพี่ได้นะพัด มึนยาวเป็นลูกพี่ได้
มันคักขนาดนั้น
มันอันนี้เนาะนะคะอู้นกพุ้ยนะพัด
นกเหลือง
นกเหลือง
น่าจะถือระดาแล้วป่ะ คือไม่มีหอย
เนาะ อืมเราน่ะเสิร์ฟมันเนาะ
เราเป็นคนดูหากินเนี่ยหากินมานได้เห็นมาอยู่แถวมึงอะ
ใช่นี้ ลูก
มาพี่น้องบัดนี้
นกน้อย
มาปรุงก่อน
โอ้โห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  โอ้โหนิ้ม
ชื่อกาพอดีนะชนินเดอร์
นิ้ม
เอาโนบัดเดียวเลยเหรอวะ
อืม
อืมผมผมก็แห้งไม่มีนะนิ้ม
เกอเกอวีเฮวีเชอร์ไลเดอร์ ว่าซื้อรถดีแล้วยมัน ก็เอาละเยอะละ
อืม อัน
อัน
เฮาปรุงแล้วก็เฮาไปโค่ได้พี่น้อง ไปโค่ก่อน
เขาเป็นเขาเอ็นเหี่ยวดักมา
นี่ อึบ
เจอรุ่นตอนนั้นน่ะ
ให้แต่อันนั้นเฮาอันนั้น
ที่จะบอกเราเอ็นเหี่ยวดักสมมติ
ตัวนี้มันค้างขึ้นแล้วมัน
โอ้อะไรเสียพันเหี่ยวนกหน้ามัน มีเห็น
มาโค่ก่อนพี่น้องเอ้ยโค่โค่โค่มันอันนั้นหน่อยนึงแล้วจังอันเอาน้ำเสิร์ฟ
เห็นไหม เออ
อืมพี่น้อง เอามาตื่มอีได้เนาะน้ำนี่นะ ส่วนสีหลายๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดแล้วจังเอาข้าวเป๊ะลงหรือกะทาประดามา นี่วันนี้บพัดเพิ่นมาอันนะพี่น้อง มาพัก
ตัวนก
นก
นกก็มีแต่ตัวตุยๆยามนี้โอ้มันอันนี้พี่น้อง
อืม อืม ทั้งมันทั้งแซ่บเนาะนกไปพอดีกินนะบอกแล้วกะ
เหลืองก็แซ่บยามนี้นะ
แนวมาเล่นน้ำอึดยำไม่อะล่ะ
อืม เป็นว่าแห้งแซ่บ
อืม
พริกเกลือนี่ น้ำตากำโน่นเลย
สุดยอด
อืม
จะทำให้น้ำตาละลายผ่านหน่วยเลยนะ
มึงมีแต่นกตัวใหญ่ๆเนาะ นกเลืองใหญ่กว่าหมูปิดไปเลยอยู่ใหญ่อยู่ ไปป่าจุลายก็ได้อยู่นกนะพี่น้องแต่แบบมันมีพ่อมาบ้านนั่นน่ะได้น้อยเดียวนะพ่อจะกินกินยังดีพ่อเลย เบิดยามคือยามเก่านะยามยามฝนป้าตัวอาหารนะ
หกโต ฉันสิกินโลด ก็ไปถึงขั้นว่าฉันแต่สิกินพี่น้องเอ้ยพอได้กินเนาะพอได้เอามาบ้านพอได้เอามาฝาก
บ่แบบ อืม พอได้ พอได้มาบ้าน แบบไปหารับเช้ารับแรงกับนกทีละนู้นลายนกกระต้งกระต้งโคก
อืม
แต่ยามนี้พี่น้องกระต้งโคกก็มี กระแตกระไนก็เห็นอยู่แต่แบบบีลาซ้ำยามนั่นครับ มันมีมาพัดเห็ด ผักโค มีมาพักอ้ออ้อใส่ใบไม้ ไปพักกันนะ <coughs> ยิบวันเดียว
ปาเต้ แต่เยอะเลยอุ๊ เอีย
มันมันนะมึง
ดูดิ
โอเค
ไม่ได้
ผักบัดนี้นะ
เดี๋ยวตัดเนี่ยก่อน
คือนกนะคือบ่พัดเฮ็ดได้พี่น้องค่อยนะเฮ็ดอันนะ ต้มข้าวเปะ ปันกันเฮ็ด
ไม่ทำมันน้อยจะเฮ็ดแบบเพาะแบบจำเอานะมันพักพักมันมุน
เอออีเบะ อีเบะบ่มาเฮ็ดนี่นะ
หมอคอยเฮ็ดก็ได้เป็นเฮ็ดกินตลอด
อ๋อ เดี๋ยวว่าอีเบะเพิ่นจะมาลงมือเฮ็ดเอง
เราเอาแบบเยอะกินในนั้นเหรอถามเราว่าจะกินได้เลยเฮ็ดได้
อืม
พักเอา
เพราะว่าอันนี้ก็เขาโทรมาถามอีเบะว่าเยอะกินบ่นก อีเบะว่าเอาแล้วแหละว่ะ
อาหารโปรดเราได้หนักนะ
เอออาหารโปรดเรา
ไปป่าดีค่อยได้ทีมงานเราใจใหญ่โพด
เยอะ อืม
ได้แต่เนื้อนะเนื้อใหญ่นะ
ใจในใจใหญ่กว่านก อยู่ได้อันอื่น เออมันอันอื่นก็ถือว่าดี
แต่มันประมาณ
ใหญ่กะอืมแต่อันนี้นะแซ่บได้พี่น้อง ค่อยกินตอนนั้นนะตอนไปอยู่กับอันนั้นน่ะดิโคตรแซ่บเลย ไปอยู่อัน ทางไปห้วยติ้วอันเดนานยิงนกมา
มันหอม
อืม
นกนั้นในเต็กมีนกเป้า
นี่พี่น้องเอาข้าวเปียกมาล้าง อืม แล้วการที่มีถังขยะ แซ่บได้พี่น้องข้าวเปียกนี่นะ กินแล้วเลยก็เป็นแบบเป็นของโปรดเลยนะ
ไปป่ายังเอาไปต้มน้ำ
อืม ได้ฟิวอยู่ป้าแห้งกระเต็กแซ่บมันอึด
ต้มกะปิที่หมูป่าโอ้ครับ
กว่าละมาเนี่ยแต่กว่าละมาบ้านก็มันกระหึ่งขนาดไปต้มอยู่คือแซ่บ
เราไม่ต้องไหม้เด้หมูมา ต้มใส่กะปิ สองดูได้คือกินนอน ไปไป
อืม ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้ไปหลายนี่ไป ไปซื้อหม้อไปนี่ ล้างอีน้ำนึงบ่พัดล้างอีน้ำนึงเนาะ อืม มาเอาเขาเป๊ะไป น้ำก็สีหลายๆเนาะ อุ้ย ประดามาแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็เลยเอามาต้มเลย ไปเสื้อแล้วก็ ต้มแป๊บเดียวนึงก็อันนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเป๊ะนะ แป๊บเดียวนึงก็พอ ล้างได้พี่น้องคันไปล้างนะน้ำมันแบบเหนียวๆเลย ขุ่นน้ำขุ่น สำหรับคนน่ะล้างแซ่บกว่า อืม เส้นมันพอแล้วบ่ อืมพอละ เส้นมันพอแล้วสุเอ้ยไปปรุงก่อนพอปรุงแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวนะ อืม เดี๋ยวเราไปซอยผักเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวแซ่บเนาะ
ฮะ
อืมอันนี้น้ำประพัดเพิ่นมาซอยผักอันนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยก็ซอยตั้งหากอีนะ ซอยผักอันเสื้อข้าวเปะนี่ค่ะ
ผักหอมหอกัดคอย
อืม
ขมมือผักในเบือนะ
อืมผักหอมเออผักคนไทยนะเขาเอิ้นเนาะเลยผัด
มันแน่ หอม จักหอมเหมือนกันลืมอ่ะ เขาจะเอิ้นหอมหอมปีคนละ
เดี๋ยวอย่าเฮ็ดนิสัยมาเบิ่งบ่พัดเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วจังไป ซอยผักซื้อข้าวเปะเฮา
อืมจีมันบ่
อ่าบ่พัดเพิ่นเคยเฮ็ดได้พี่น้องเพิ่นไปป่าดุ
ระดับคอยละ
อืม เฮ็ดเป็นหมดเนาะพัดเนาะ
แซ่บพี่แซ่บก็ขึ้นกับพุติ
<laughs> ขึ้นกับผู้มัก บางเทื่อก็ปีแซ่บบางเทื่อก็เค็ม
แล้วแซ่บคูบาทมันก็ เขาเคยให้กินดุล่ะวะ
เนาะ สูตรบ่พัดได้พี่น้องฟังเอา
เฮ็ดมีแซ่บเข้าไว้วะ
บิ เฮ็ดกินนี่พยายามเฮ็ดแบบพอดีพอดีบ่ต้องแซ่บหลายนะ ย้านเขาใส่เฮ็ดกินตลอด <laughs> หมวยบ่พัด
ชูขนาดบิเซอร์เป้งโน่นะบิเซอร์น้อย คือพอดีกิน
ระวังได้ผมหล่นอยู่ซ้ำ
มัน
อืม
รู้ว่าเลย
อืม นั่นจะแซ่บเห็นละเห็นลายละเห็นลายละ ปา
คอไปซักได้ขนมเลย
โตโตโต เห็นลายละอันนี้นะ
อืม
จะแซ่บละ
รับคอยละ
เอาน้ำหยดเสื้อหน่อยนึง
กลืนก่อน
อืม
ไปค้างมัน โอเค
<laughs> ยิ้มแบบเซ็กซี่ ว้าวผัดเอ้ยไปแต่แซ่บแน่อันนี้ได้ผัดว่าดีได้
ยังเมนูสุดท้ายทุกคนเลย โอ้ยคอยระดับเลย
ป้าออนทุกมือนะ
มีจางกับเข้ม
ป้าโตเขาลุ่นเขาลุ่น ว้าวพี่น้อง อ๋อ อันพี่เลยอ๋อนกเซิน เบอร์พัก
เอานกสูพัก
บู
หม้อกับปิ่นอยู่
ว้าวโตโตโต แต่แซ่บขนาด
อะไรหม้อคือปิ่น อ่าแล้วก็เมนูสุดท้ายละ เราได้กินข้าวแล้วพี่น้อง
อืม
ตักไปนี่
อืม ป้าที่สวยบางขนาดคอย
มันแห้งแล้วเป็นนกนะ
มีแม่นแกงได้อ่อนอืมเอาอันนี้ซื้อ ก็ได้มีซีมีสัน เจอปกหลายนะ อื้อหือ <laughs> อย่ามากินผักหลายๆ
นี่เอาผักบงมาเซอร์นี่
หืม
นี่เอาผักบงมาเซอร์
บ่บ่งเด้อ
อ่าผักบงหนาซื้อมาเต็มตู้
บ่ มาพี่น้อง มาตักข้าวเปะก่อน
ล้างโทษพี่น้อง มื่นไปเอาควายออกแต่เช้าแล้วก็มาเฮ็ดหูซอยพี่เถย
พี่น้องช่วยเนาะ
ฮะ เฮ็ดหูโซนนั่นเองโซนปลูกผักเนาะ จะได้ว่าว่าเฮ็ดปลูกอันเดียวฮั่น
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะได้อันนั้นเนาะแบบนี้ จะได้ข้อ
โอ้ย ยันยันเมื่อแต่ของอะไรอะไรแต่เมื่อทักบนเลย
อืม
ล้างถ้วยไปแล้ว
ของอันนั้นมันจะเนจะมีนี่ละ อย่านะ
มันกับพ่อเดี๋ยวอยู่บ้านนอกเขาตักหลายคนที่จะ
ตั้งไร
ถ้าท่านพ่อไปแล้วเอาไปไปขึ้นเอา เยอะอยู่ห้องน้ำเลย เยอะอยู่ห้องน้ำ
เดี๋ยวก็ซีนก่อน
หืม
ตักนี่ผู้สิบถ้วยผู้ได้พี่น้อง
ครับ
ตักหลายหลายสิบถ้วยผู้
แล้วไม่อยู่ห้องน้ำ เนี่ยอาบน้ำ
หนักก็ได้สี่ถ้วยยังเหลือหกถ้วยเบาขอนล้างอยู่สี่ถ้วย
หอมจีรอดิ
นอน
อืมเหลือแต่น้ำแล้วบัดนี้
คุณคุณคือโคจีรอก็ต้องผัด
ถ้วยนี่นะอุ๊ย
นำมาก็จักพ่อจักเพิ่น <laughs>
กินพอแต่อันนั้นเลยซื้อได้จ้ะ
แบ่ง หลายคน
ป้าเทน้ำกระบี่พอมัน
อ๋อ
พออยู่ดอก
นี่โทรตัวนี้เธออันนั้น
แบ่งเฮ็ดตัวละน้อยๆนะเออ
ตัวนี้ได้ไปทันใดนะงู
แบ่ง
ตัวน้อยวันนี้
เอาตัวเลือกก็ได้ค่อยนะ
โถ้ยใช้น้ำตาลถ้วยตั้งเตอร์ซุปแล้วมักแบบ
เอาไปนี่
หวานๆแต่มักเชื่อน้ำตาล
เยอะตัวเลยเอาไหม
ค่อยค่อยเยอะตัวนี้ตัว
ยังมาในนี้
ป้าดาคุณก็มาเอา
อืมคิดดู
เรื่อง
เอาไหม
มันหวานแล้วนะเนี่ย
ชิมเบิ่งแม่ป้าดา
อืม
เฮาเฮ็ดนะ
เบิ่ง
โอ้ตอนนี้บุขึ้นลง
แซ่บได้
หืม ไม่ท่านจะกิน
แซ่บจังเลยเบิ่งดู
แล้วจ้างกินกัน
แซ่บ
ให้
จ้าเอามาคุยขี้งงอยู่หวานจำเลย
มีมากหวานได้ได้
ปลาตุไลโล่เลยว่ะ
เอามาเนี่ย
อึบเอา
กินก่อน
เอา
ชิมก่อนจะชิมอันนี้ก่อนไหม
อ่ะมันหวานบ่
พัด
บ่มันแซ่บหรือมันบีแซ่บ
อยาก อยากได้เด้อคือยังไงเด้อ
เริ่มทันได้ปรุง
โอเคอืม
แล้วก็มะนาว
อืมซาซาเดไปกินบ่
ต้อง
อยู่บ้านคอยสลายเขา
ชามีกิน มีแต่น้ำ
หึ
มักเสียบมะนาวส้มสายสู้อยู่คอยกินมัก
อืมซ้ำช้างโบก
อิ่มแล้วบ่
กลิ่นมันเป็น
เพื่อตำนี่
เด
เชื่อสาย
บ่
พัด
สู้
หลาย
อืม
ซาซาไปกินบ่
เดี๋ยวนึงให้มันหอม
มันกินมากินข้าวยา
น้ำส้มนี่แล้วก็
อ๋อ
มะนาวอีเด้โอ้
นี่อีของซาซานะ
มะนาวก็น้ำส้มมันไปพอแห้งเลย
แบ่งเอาพอเยอะได้กะ
อืมโอเค
แบ่งเอาไหมสูกูแบ่งเอาแต่ซีนได้นี่นะ
แบ่งเลย มันรู้ถึง
พอลงล่างกินได้เกิด
อันนี้ก็คือตาก็คืออีเบกินเนาะเฮากินพร้อมเลย
ตักเอาเลยเพราะว่าไม่ทำกันเราคันกินบเบิร์ดก็ใส่ตู้เย็นไว้ปั่นเลยครับ
ได้เลยนะแม่แม่จะปรุงมาเด้อ ปรุงน้องมันเอิญนะ
อืม มึงรู้ทุกคนหอมมันก็
อ่ากูไปเอิญท้องแม่
เอาแบบเลยเบเอาปรุงเลย
ไป
ให้พี่น้องกินข้าว
หลายเรื่องนี้กูว่า
มากระเลิงอันนี้ล่ะอืมนะเอาเข้ามาพี่ซิมมันผัดเนี่ยมันจะจางหรือเค็ม
นี่ขึ้นเพิ่ม
เอานก
ไม่ใช่แล้ว
กินนี้มันจางเข้มนี่ละ
พอดีแล้ว ไปอยู่พอดี
เออ
เดี๋ยวมันมีแต่เท่านั้น <laughs> จางเข้ม
แซ่บอยู่
แกงเนาะแกงเครื่องโบกก็คัก
มาโบก็มีกูเอา
อืมเลยมาโบก
ไม่ยังเรื่อย
มาโบแกนนู่นจำแข็ง
อ๋อเค็ม
เราไม่โบก
ผักโอเค
ฮะ
บ่อเอายังอยู่แล้วยังแกง
เดี๋ยวครึ่งนึง
ผมนั่งง นั่งอยู่บนลงนะ
เดี๋ยวครึ่งนึง
อืม
เอาหกตัวมีตัวเยอะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตัว
หลายบ่ หลายตัว
ปิดปลิวเยอะคู่มือนึงจะปิดปลิวนะ
ลูกเลิงนี่แหละเลย
ลูกเดียวตัวเดียว
โลกเขาเอาว่าอะไร
อืม โยกปิดปลิว
อ่ะเขายื่นไม่กินไม่ยื่น เขาเนาะ
มันไปกินมาข้าวนี่ชูคอนกินมาอ้อนี่นกนี่
กินบ่
คอน
อะไร
เอานกได้มีเอานกบ่
อืมพี่น้องขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนมันนี่กลับประมาณนี้แล้วพี่น้องเป็นงานหัวกับใหม่ด้วยสบายดี
อืมก็